ไลฟ์นี้ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะหนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญปกติผมไม่ไลฟ์นะดูดูตาผมเนี่ย ผมจะไปนอนก็ได้นะที่จริงนะแล้วยิ่งเลขแตกแบบนี้นะบอกเลย ไข้แตกแน่นอนเดี๋ยว ไม่คิด เนี่ยที่เนี่ย นอนที่เดิมเนี่ย รัฐบาลแตกสามตัวตรง วันนี้ฮานอยแตกสามตัวตรงผมก็นั่งทำตรงนี้แหละนอนตรงนี้คิดตรงนี้เลยครับ ไม่ได้ไปนอนโรงแรมหรูนอนตรงนี้แหละคิดตรงนี้แหละฮานอยเนี่ยนั่งเดี๋ยวดูก่อนนะฮานอยทำตอนกี่โมงประมาณ เกือบบ่ายสามแล้วนะฮานอยเนี่ย บึ้งก่อน วันนี้ฮานอยผมทำ ผมคิดตอนห้าไอ้ไม่ใช่ห้าโมงสามโมงครึ่ง นี่เดี๋ยวจะให้ดูเลยนี่เป็นกลุ่ม กลุ่มส่วนตัวของผม กลุ่มที่ผมคิดเลข ไม่เคยลอกใครครับ สามโมงนี่ผมคิดแล้วฮานอยวันนี้เด่นหนึ่งกับเจ็ดแล้วผมก็มาใส่ชุด ให้แอดมินลงนี่ แต่วันนี้ผมให้เม็ดเดียววันนี้ผมให้หนึ่งเจ็ดสี่ไงมันออกหนึ่งเจ็ดแปดแล้วผมให้จริงๆผมให้ตรงผมให้หน้าเพจด้วยเพราะผมบอกว่าผมไม่ไหลถึงถึงเลขจะแตกยังไงคนก็ไม่ดูฮานอยเดี๋ยววันนี้จะแตกรัฐบาลด้วยเนี่ยฝากลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับใครอยากได้ธูปนะพิมพ์ทอทงเจ็ดนะรหัสทอทงเจ็ดลิงก์ข้างล่างเป็นไลน์แอดกลุ่มจริงนะครับของแท้นะครับใครยังไม่กด เข้าไปใครอยากเข้ากลุ่มหรือติดตามความเคลื่อนไหวกดเข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ธูปนะร้อยเดียวส่งฟรีทอทงเจ็ดขายดีมากนะครับ เอาคนเริ่มมาเยอะแล้วนะเมื่อวานลาวพัฒนาผมไม่เข้าผมบอกเลยนะวันนี้ลาวพัฒนาตัวเด่น ที่ผมลงไปแป๊บนึงนะดูก่อน ไม่ไหวจริงๆสภาพครับ เมื่อยไปหมดอะเมื่อยตัวแล้วยิ่งเลขแตกแบบนี้นะคืนนี้ไข้แตกแน่นอน ที่นี่แหละแตกสามตัวรัฐบาล ผมนอนตรงนี้แหละ ผมนอนตรงนี้แหละแล้วผมก็ฝันเห็นเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดไปดูคลิปได้เลยคลิปเดี๋ยวผมดูก่อนนะคลิปผมไม่เคยลบ รัฐบาลนะ ถ้าใครดูจนจบอ่ะผมว่ารวยเก้าเจ็ดแน่นอนเพราะผมบอกแล้วผมไม่เล่นผมเปิดดวงรอบนี้ก็กดดันเหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ วันที่ผม เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดตรงนี้แหละ เนี่ย สองหมื่นคนสองหมื่นครั้งที่เข้ามาดูนี่คลิปยังอยู่ วิดีโอยังอยู่ครับ คลิปยังอยู่วิดีโอยังอยู่ สองหมื่นกว่าคนที่เข้ามาดูแล้ววันนี้ฮานอยผมก็ลงให้จริงผมไม่ได้เมื่อวานฮานอยผมเข้าสี่ศูนย์เพราะผมไม่ไลฟ์ผมบอกแล้วผมไม่ไลฟ์หน่อย เมื่อวานเข้าสี่ศูนย์วันนี้เข้าหนึ่งเจ็ดแปด แต่เมื่อวานลาวผมไม่เข้าวันนี้ขอให้ลาวเข้านะขอให้ปู่เมตตาขอให้แตกไม่แตกสามตัวตรงก็ขอให้แตกในชุด วันนี้ลาวพัฒนานะ เหนื่อยมากเลยใครอยากได้ธูปทอธงเจ็ดนะพิมพ์รหัสทอธงเจ็ด ดูไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังเอานะครับไม่ไหวจริง เมื่อยตัวมากเลยครับตอนนี้วันนี้ลาวพัฒนาตัวเด่นนะจะมีศูนย์มีสองมีสี่มีเจ็ดแล้วก็มีแปดนะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปดนะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด ระวังนะห้าร้อยคนดูวันนี้ลาวพัฒนาระวังออกตัวเดิม สี่หกแล้วก็หกสี่ครับ ผมบอกแล้วนะ วันนี้ลาวพัฒนาระวังออกสี่หกแล้วก็หกสี่ออกตัวเดิม แล้วก็ถ้าวันนี้เบิ้ลระวังสี่สี่แปดแปดห้าห้าระวังนะเลขวนอีกแล้วนะครับลาวพัฒนาถ้าใครจำได้นะวนสิบแต้มแล้วนะสิบแต้มบนล่างไปดูคลิปได้เลยไม่เคยลบ ไปไปไปดูคลิปได้เลยครับลาวพัฒนารอบนั้นที่ผมบอกว่าระวังสี่หกสี่หกมาจริงเมื่อวานนี้เลขลืมว่าออกวันพระออกทั้งสองแปดออกทั้งสี่หกเป็นเลขวันพระแล้วเป็นเลขสิบแต้มด้วยสิบแต้มบนล่างวันนี้ระวังตัวเดิมก็คือสี่หกแล้วก็หกสี่แต่ถ้ามาเบิ้ลระวังสี่สี่แปดแปดแล้วก็ห้าห้าอีกตัวหนึ่งสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับใครอยากได้ธูปทอธงเจ็ดนะ คนเบื้องหลายมื้อนี้โอ้ย ว่าสบายนะ มื้อนี้ระวังตัวเดิมออกสี่เจ็ดสี่หกแล้วก็นะว่าวสี่เจ็ดแล้วบ่แม่นสิออกสี่เจ็ดที่มื้อนี้นะเมื่อวานออกสี่หกมื้อนี้สิออกสี่เจ็ดบ่ นี่ว่าวผิดดูดูนี่มักสิออกเด้อ เออ ว่าวผิดนี่ดูดูนี่มักสิออกนี่ มื้อนี้ระวังสี่หกหกสี่ครับแล้วก็ถ้าเบิ้ลสี่สี่แปดแปดแล้วก็ห้าห้า มันออกมันมาสิบแต้มสองมันมาสิบแต้มบนล่างแล้ว อาจจะเบิ้ลอีกก็ได้ห้าห้าอาจจะมาอีกก็ได้หรือว่าอาจจะมาสี่สี่หรือว่าอาจจะมา ห้าห้าอีกหรือว่าอาจจะมาแปดแปดงวดพุธที่แล้วออกห้าสองแปดแปดครับมาได้หมด พุธที่แล้วไปดูสถิติไปดูสถิติย้อนหลังเลยออกห้าสองแปดแปด มาได้หมด ผมว่าไม่แน่สี่หกมาอีกวันเนี้ย ไม่รู้อะ วันนี้ฮานอยแตกสามตัวไปแล้วลาวจะเข้าไหมส่วนรัฐบาลเอาแจกเลยนะเลขเด่นผมที่ เหนื่อยผมไม่มีแรง ส่วนรัฐบาลอันนี้คือเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ ไปซื้อเองเลยครับ ยังไงผมก็ซื้อเองอยู่แล้วพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบล็อกไอ้ไอ้คนนี้ก่อนนะครับ ยังไงผมก็ซื้อเองเลยครับ บล็อกก่อนนะครับ พวกก่อกวนนะครับ มันบอกให้ คนติดตามเยอะแยะครับไม่ชอบไม่ต้องดูแค่นั้นจบมันมาแบบนี้เลขต้องปัง แตกสามตัวไปแล้วอันนี้อันนี้คือรัฐบาลนะเลขศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะครับมาตัวหนึ่งนี่มาทั้งสามเลยนะครับรอบที่แล้วแล้วก็แตกสามตัวตรงจะไปพักแล้วนะครับใครอยากได้ธูปทอทงเจ็ดดูย้อนหลังเอานะ เหนื่อย ดูตาผมเนี่ย อ่ะผมบอกเลยนะงวดนี้รัฐบาลเลขออกวันเสาร์นะครับเลขไม่สัญจรนะครับเลขรัฐบาลออกวันเสาร์นะครับสถิติไปดูย้อนหลังแล้ว เลขสองเด่นมากๆเลย <laughs> เลขสองนะครับ แต่ยังไม่ฟันธงนะว่าฟันสองไหมยังไม่ได้คำนวณแต่ผมดูผมจำได้จากคร่าวๆเลขสถิติที่ออกวันเสาร์สองมาบ่อยมากนะครับไม่รู้ว่าสองอะไรแต่ถ้าผมชอบผมชอบสองเก้าแล้วก็เก้าสอง จะออกให้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่างวดที่แล้วเราแตกสามสามตัวตรงไปแล้วกดดันเหมือนกันอ่ะให้ดูเลขสี่ตัวมาตัวหนึ่งงวดนี้เลข เลขกำลังวันจะมีหนึ่งมีห้าแล้วก็มีแปด รอบที่แล้วไม่มาสักตัวหนึ่งนะครับบ่มาเลยบ่มาสักตัวหนึ่งหกห้า สามบ่มาเลยงวดนี้กำลังวันออกวันเสาร์หนึ่งห้าแล้วก็แปดมาตัวหนึ่ง อันนี้คือเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็ฝากขอบคุณแม่ๆที่เอาไปลงใน YouTube ด้วยนะครับอ่ะแคปเลยครับลงให้แล้วนะครับเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งอันนี้รัฐบาลนะหนึ่งสองแล้วก็ห้าแล้วก็แปดจับให้ได้สามตัวนะครับเมื่อนี้คนเบื้องหลายป้าด จะเจ็ดร้อยคนเบื้องแล้ว เมื่อนี้ขอตำลาวปังๆเด้อปู่เด้อเจ็ดร้อยคนแล้ว อ่างวดนี้ลาวพัฒนาเด่นสี่กับแปดนะครับ ผมจะให้แคปแล้วนะ วันนี้ลาวพัฒนาเด่นสี่กับแปดระวังตัวเดิมสี่หกหกสี่ถ้าเบิ้ลมาสี่สี่แปดแปดแล้วก็ห้าห้าใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับ อ่ะผมแจกเลยนะครับเพราะว่าก็มีแรงแล้วเมื่อยคนเบื้องหลายมื้อนี้เด้อปู่ขอปังๆเด้อฮานอยแตกสามตัวแล้วมื้อนี้ขอลาวเด้อ